ประวัติปู่ฤาษีทองดำ จากวิศวกรโยธาสู่ราชามหามุนี ก็ได้ติดตามกันไป 4 EP แล้วนะครับสำหรับประวัติของปู่ฤาษีทองดำ ความเป็นมาและความเป็นไปของการเกิดขึ้น อีกผลงานหนึ่งซึ่งน่าภูมิใจก็คือหอพระไตรปิฎกวัดพระธาตุบางพวน จังหวัดหนองคาย ผมได้ก่อสร้างและได้ดำเนินการในการสร้างหอพระไตรปิฎกที่วัดพระธาตุบางพวน เป็นวิชาชีพที่ผมมีความภาคภูมิใจที่สุดในการสร้าง และได้เดินทางไปก่อสร้างมหาธาตุเจดีย์ที่วัดไทยกุชินาราเฉลิมราช ประเทศอินเดีย ในระหว่างการทำงานก็ได้สมาทานศีลแปด นุ่งขาวห่มขาว เพื่อปฏิบัติตน จนจบงานแล้วก็ได้เดินทางกลับประเทศไทย ได้บวชในพระพุทธศาสนา ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร จังหวัดสกลนคร โดยได้ขึ้นไปพำนักบำเพ็ญณถ้ำฤาษี อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร และได้สร้างเจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าปู่ศรีสุโธ เจ้าย่าศรีปทุมมาที่บ้านตัวเอง และได้บวชเป็นฤาษี และในการบวชเป็นฤาษีนั้น ก็ได้เดินทางเข้าไปยังประเทศลาว เพื่อตามหาสถานที่ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บอกให้ผมเข้าไปพักจำพรรษาณภูเขาควาย จนกระทั่งได้เจอวัดดานสินชัย หลวงพี่ล้านก็เลยแนะนำให้ไปรู้จักกับญาติโยม เพื่อนำพาผมเข้าไปยังสถานที่ที่จะพักพำนัก เพื่อปฏิบัติตนในดินแดนภูเขาควาย วัดป่าพระบาทภูเขาควาย บ้านนายาง เมืองทุลคม จึงเป็นสถานที่ที่ผมเข้าไปพักจำพรรษา ทั้งพรรษา1 พรรษา2 และพรรษาที่ 3 โดยในแต่ละปีก็ได้เลือกที่พักที่พำนักในสถานที่ที่แตกต่างกัน และในระหว่างที่พักจำพรรษานั้นก็ได้มีสหธรรมิก ซึ่งเป็นปู่ฤาษีจากประเทศสิงคโปร์ได้เดินทางมาร่วมปฏิบัติธรรมด้วย ในระหว่างที่พักจำพรรษาณวัดป่าพระบาทภูเขาควาย บ้านนายางเมืองทุลคมนั้น อาสมจำพรรษาปีที่ 3 จะอยู่ติดกับเนินภูกำพร้า ซึ่งช่วงหน้าแล้งก็จะมีไฟป่า และอากาศก็จะร้อนมาก ได้เดินทางพาครูบาเข้ามาเพื่อดูสถานที่ และได้กลับยังป่องดอนจันทร์ บ้านพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เพื่อดูงานสร้างพระปางนาคปก ที่กำลังสร้างอยู่ยังไม่สำเร็จ โดยที่ช่างก็ได้เริ่มทำโครงสร้างและปั้นพญานาค เพื่อจะทำให้พระเจ้าทันใจองค์ที่ 8 นั้นสำเร็จเสร็จสิ้นตามความมุ่งมาด และก็ได้มีการทำสีพระเจ้าทันใจองค์ที่ 9 ซึ่งปั้นตั้งแต่วันที่ 5 เมษายน ปีพุทธศักราช 2562 แล้วนั้น หลังจากการปั้นพระเสร็จก็ได้เดินทางเข้าไปยังประเทศกัมพูชา ออกจากกัมพูชาก็ได้เดินทางเข้าไปยังวัดภูจำปาสัก เพื่อขึ้นไปสรงน้ำนมในวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 เพื่อสรงน้ำนมบนยอดภูเก้า ยอดภูเขาธรรมชาติ ลึงคบรรพต หลังจากนั้นก็เป็นภาพร่วมกิจกรรมแต่ละสถานที่ โดยการตักบาตรยังพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ร่วมงานประเพณี ตลอดทั้งร่วมงานที่วัดภูทองเทพนิมิตรในการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ปี 2564 และได้เดินทางไปยังถ้ำนางพญาหอคำ บ้านลาดหอคำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี Rajamahamune กับคุณแม่ ตอนที่ยังไม่ได้ตัดผม ก่อนที่จะตัดเกศเกล้าในวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2564 และเป็นงานไปร่วมประชุมเพลิง และเก็บสรีระของหลวงพ่อธรรมกร วัดภูหินกอง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และร่วมงานยกเจ้าชายสิทธัตถะ ในวันที่ 3 มกราคม 2565 วัดสว่างอัมพวัน และวัดป่าคำยาคู ตำบลภูดิน และไปร่วมงานที่วัดถ้ำชัยมงคล ภูลังกา ซึ่งเป็นถ้ำเก่าแก่ของหลวงปู่วัง เทพเจ้าแห่งภูลังกา โดยที่ช่างณัฐพรเป็นผู้ปั้นปู่ดำกับย่าคำ ณ ภูลังกา และกราบนมัสการพระปางปรินิพพานที่ภูปอ จังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมกับไปร่วมงาน สร้างพระธาตุเจดีย์บนภูพระเจ้า ที่อำเภอคำชะอี พร้อมด้วยคณะในการนำวัสดุและพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปบรรจุบนยอดพระธาตุเจดีย์ ซึ่งครูบาเป็นผู้สร้างนำพาสร้าง และทีมงานของเราได้ไปร่วมสร้างในครั้งนี้ ในการนำพาวัสดุ โดยการขนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ขึ้นไปร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์ที่ภูพระธาตุในครั้งนี้อำเภอคำชะอี และจากนั้นก็ได้ลงทำภารกิจ
ขณะนี้เรากำลังขึ้นมาจากดอนสวรรค์
ภารกิจที่หนองหานหลวงสกลนครสำเร็จ ก็ไปยังวัดถ้ำเขาคีรีบรรพตบ้านภูเขาทองอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย งานปั้นปู่ย่า ย่าทองคำปู่ดำ ณ วัดถ้ำชัยมงคลก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยฝีมือช่างณัฐพร โดยที่ผมก็มีวาระในการเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้เช่นเดียวกัน หลังจากเสร็จภารกิจก็ได้ไปยังอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเพื่อร่วมงานกับวัดอมรพัฒน์ซึ่งเป็นการสร้างศาลหลักเมือง หลักเมืองบาดาลให้กับเจ้าปู่อือลือ และเจ้าปู่คทา ซึ่งเป็นการสร้างวัดใหม่ ที่จะสร้างพระขนาดหน้าตัก 39 เมตร ณ บริเวณหนองกุดทิง อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ และได้ไปเป็นเจ้าพิธีในการเทหล่อองค์พระศิวลี ณ วัดบ้านเป็ง เมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และร่วมเทหล่อองค์พระศิวลีในครั้งนี้ด้วย ส่วนงานที่สร้างหลักเมืองบาดาลให้กับเจ้าปู่อือลือ และเจ้าปู่คทา ณ วัดอมรพัฒน์หนองกุดทิง อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนั้น ก็สำเร็จเสร็จสิ้นเหลือแต่ตกแต่งบริเวณ ผมก็ได้เดินทางไปยังอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เพื่อขึ้นถ้ำพระ ในการสำรวจถ้ำพระและบริเวณเหนือถ้ำพระขึ้นไป โดยมีประตูมิติต่างๆ ทั้งชั้นข้างบนสุด โดยมีประตูมิติอยู่ข้างบนสุด และด้านล่างสุดของภูลังกาฝั่งบ้านแพง และได้มาร่วมงานยังอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ หลังจากนั้นก็ได้ไปคารวะพระธาตุพนม พระธาตุเชิงชุมวรวิหาร จังหวัดสกลนคร และจังหวัดหนองคาย วัดหลวงพ่อศรีอาน วัดมฤคทายวัน อำเภอสะไค วัดโพนจิกเวียงงัว อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย และวัดพระธาตุบังพวน ซึ่งเป็นที่สถิตสถานหลวงพ่อนาค สมุจลิน และองค์พระบรมธาตุที่บรรจุพระธาตุ จากนั้นก็ได้เดินทางไปวัดโพชัยศรี บ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เพื่อกราบสักการะบูชาหลวงพ่อนาค ซึ่งกำลังสร้างหลวงพ่อนาคองค์ใหญ่ ขึ้นวัดพระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ถ้ำดินเพียง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย นำแก้วมณีโชติหรือแก้วนาคราช แก้วนาคา น้อมถวายเพื่อบรรจุในองค์พระพุทธรูปปางประทานพรขนาดหน้าตัก 39 เมตร ยังวัดอมรพัฒน์ หนองกุดทิง อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับพระอาจารย์สมัย ซึ่งเป็นสาขาวัดนาหลวง หลวงปู่ทองใบ ประภัสโล น้อมถวายให้หลวงปู่เจริญ อธิษฐานบารมีเพื่อน้อมนำลูกแก้วบรรจุยังองค์พระ จากนี้ก็จะเป็นภาคคฤหัสถ์ที่บำเพ็ญบารมี โดยการขอดูแลพระอรหันต์ในบ้าน คือคุณพ่อและคุณแม่ ตลอดทั้งทำงานธุรกิจของตัวเอง เพื่อน้อมบูชาคุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และเป็นแบบอย่างผู้ที่จะสำเร็จในทางโลกและทางธรรม เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานสืบต่อไป เสียงอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มที่เนื่องจากผมเป็นไข้หวัด ยังไม่หายสมบูรณ์นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณและผู้ติดตาม Rajamahamune จบบริบูรณ์ครับผม